หนึ่งในสถานการณ์ที่น่าจับตามองมากๆ นั่นคือการแย่งอันดับ Play-in ในฝั่งตะวันตกนะครับ ตอนนี้ Golden State Warriors สาม วันดี สี่ วันไข้ พวกเขาอยู่ในอันดับที่ สิบ ชนะ สามสิบหก นัด แพ้ สามสิบสี่ นัด ส่วนในอันดับที่ สิบเอ็ด เนี่ย ร้อนแรงเกินห้ามใจ Houston Rockets ชนะมา แปด นัดรวด พวกเขาชนะ สามสิบห้า แพ้ สามสิบห้า ตอนนี้เกมที่มันห่างกันระหว่าง Golden State Warriors กับ Houston Rockets เนี่ย มันมีช่องว่างแค่หนึ่งเกม วันนี้เราจะเจาะลึกถึงสถานการณ์ของทั้งสองทีม มันเกิดอะไร พวกเขายืนอยู่ในสถานการณ์ไหน จุดเปลี่ยนของสองสโมสรคืออะไร แล้วทีมไหนมีโอกาสได้พื้นที่ Play In ไปฟังพร้อมกันนะครับ
ใต้แป้น Story
เริ่มกันที่ Golden State Warriors นะครับ Golden State Warriors เนี่ยมีปัญหารุมเร้าตลอดในฤดูกาลนี้ ในเกมเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ย พวกเขาแพ้ให้กับ Minnesota Timberwolves ที่สกอร์ หนึ่งร้อยสิบสี่ต่อหนึ่งร้อยสิบ ซึ่งเมื่อมองดูรายชื่อทีมเนี่ย เขามีตัวเก๋าอย่าง Draymond Green Klay Thompson Stephen Curry มีโค้ชที่ประสบความสำเร็จอย่างสตีฟเคอร์ ยังไงเนี่ยมันไม่น่าเลยนะครับ พวกเขาเนี่ยที่จะมายืนอยู่ในจุดนี้ Draymond Green ได้ให้สัมภาษณ์บอกว่า ตอนนี้ Golden State Warriors เนี่ยแพ้อยู่เรื่อย หลายต่อหลายครั้งเกมที่ควรจะชนะ เกมที่ควรจะปิดเกมได้ เราก็พลาดแพ้ เกมที่ไม่ชนะก็ไม่ชนะไปเลย ถ้าเป็นฤดูกาลที่ดีเนี่ย เกมที่ควรชนะเราจะเก็บได้ทั้งหมด ส่วนเกมที่มันไม่น่าแพ้เนี่ยอาจจะมีเก็บได้บ้าง แต่ว่าฟอร์มตอนนี้ของ Golden State Warriors เนี่ยมันแบบมันแพ้เสียบ่อย สาม วันดี สี่ วันไข้ จำได้ไหม ช่วงกุมภาพันธ์ ร้อนแรงกำลังจะเบียดมองเลยโฟกัสไปมองไปที่ หก อยู่ดีๆ ทีมก็สะดุดแพ้รัวๆติดต่อกัน เขามองว่าปีนี้มันไม่เข้าล็อกเท่าที่ควร ส่วนคริสพอลเนี่ยก็ได้บอกว่าตอนนี้เล่นมา เจ็ดสิบ เกมแล้วเนี่ยก็ยังหาคำตอบอยู่ว่าทีมเนี่ยต้องเดินไปในทิศทางไหน เขามองว่าพวกเขาเนี่ยพยายามให้เกมมันดีขึ้นอยู่ แต่อย่าลืมนะ นี่มันใกล้จะปิดฤดูกาลอยู่แล้ว แล้วก็อีกหนึ่งประเด็นเนี่ยที่น่าสนใจมากๆ โค้ชสตีฟเคอร์พยายามถนอม Stephen Curry พยายามให้เคอรี่เล่นต่ำกว่า สามสิบห้า นาที อย่างเกมล่าสุดกับมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟเนี่ยก็เก็บเคอรี่ไว้จากนำอยู่กลับมาแพ้ ซึ่งเขามองว่าเคอรี่เนี่ยยังมีอาการบาดเจ็บข้อเท้า ยังไม่สามารถให้เขาแบกได้เต็มร้อย ซึ่งสื่อเนี่ยก็มองลึกลงไปอีกว่า เอ๊ะ หรือว่าสถานการณ์เนี้ย การที่โค้ชสตีฟเคอร์ต่อสัญญาเรียบร้อยแล้ว แล้วปีเนี้ยบางเกมเนี่ยมันเบียดเบียดกัน แต่ว่าโค้ชเนี่ย เน้นไปที่สุขภาพของเคอรี่เป็นหลัก เขามองว่าหรือว่าบางทีเนี่ยรู้ว่าถ้าฝืนใช้เคอรี่ไปอาจจะไม่ดีในระยะยาว ปีนี้มันอยู่ในพื้นที่อยู่ในอันดับล่างๆแล้วเนี่ยสมมุติว่ามองผ่าน play-in ไปต้องไปเล่นรอบแรกกับทีมอันดับเก้าก็เป็นรองมีโอกาสตกรอบชนะไปไปเจอกับทีมอันดับที่แปดกับอันดับที่เจ็ดเพื่อลุ้นเข้า play-in อีกเนี่ยมันดูเหนื่อยเสียเหลือเกินมันดูเป็นเรื่องยากเสียเหลือเกินเขาเลยมองว่าถ้าแบบเนี้ยปล่อยจอยดีไหมอันนี้คือมุมมองสื่อนะเขามองว่าหรือ Golden State Warriors ที่จำกัดเวลาลงเล่นของเคอรี่แอบคิดจะปล่อยจอยในปีนี้แอบคิดจะไม่เข้าพื้นที่ Play In Play Off อันเนี้ยก็เป็นจุดที่น่าสนใจเช่นกันว่าสื่อเนี่ยเขามองถูกต้องหรือไม่เดี๋ยวคุณคอมเมนต์มานะใครเป็นแฟน Golden State Warriors ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยว่าเรื่องนี้มีความเป็นไปได้ไหมที่เคอร์จะปล่อยจอยในปีนี้ส่วนอีกเรื่องนึงเนี่ยจำได้ไหมครับเมื่อต้นปีที่ผ่านมาโค้ชเดยันมิโรเยวิชนี่คือผู้ช่วยโค้ชคนเก่งของ Golden State Warriors เควอนลูนี่เนี่ยได้ออกมาบอกเองว่าตั้งแต่เดยันจากไปเนี่ย locker room เกิดการเปลี่ยนแปลงตัวเขาเองจะซ้อมกับโค้ชเดยันเป็นหลักโค้ชเดยันเป็นเซนเตอร์ตัวเล็กเขาเนี่ยสูงแค่หกฟุตเจ็ดแต่เขามีสเต็ปการเล่นวงในที่ดีมากๆเขาเป็นหนึ่งในผู้ช่วยโค้ชที่จะรับฟังพูดคุยกับทุกคน เควอนลูนี่ได้บอกว่าตั้งแต่ไม่มีเดยันเนี่ยเหงามากๆใน locker room โค้ชเดยันสำคัญกับพวกเขามากๆเขาจะปรึกษาเกมจะคุยเรื่องเกมตลอดและโค้ชเนี่ยเป็นคนที่ขี้เล่นขยันพูดจะทำให้บรรยากาศในทีมดีซึ่งตอนนี้พอไม่มีเขาเนี่ยบรรยากาศมันก็เศร้าลงเขาบอกว่าตั้งแต่โค้ชเดยันจากไปเนี่ยความรู้สึกมวลความเศร้ามันยังอยู่ในทีมอันนี้ก็ไม่แน่ใจเนี่ยว่าจะเป็นผลกระทบต่อทีม Golden State หรือเปล่าสำหรับการจากไปของผู้ช่วยโค้ชคนนี้หันมาดูทางด้าน Houston Rockets กันบ้างว่าพวกเขาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างกับฤดูกาลนี้นะครับจุดที่มันเด่นชัดที่สุดเนี่ยนั่นคือการพัฒนาขึ้นของ jalengreen jalengreen เนี่ยต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในนักบาสที่น่าสงสารนะเขาถูกเอาไปแขวนถูกสื่อด่าถูกสื่อลุมด่ามองว่าเป็นดาบขยะบ้างเป็นผู้เล่นที่กากบ้างเรียกว่าโดนด่าแบบสาดเสียเทเสียเลยก็ว่าได้ต้องบอกว่าในวันที่ jalengreen เข้ามาเนี่ย Houston Rockets ก็เป็นทีมที่ไม่พร้อมอะไรเลยเป็นทีมแท้งเลยก็ว่าได้เขาเนี่ยโค้ชก็รู้ว่าเด็กคนนี้มีแววแต่ด้วยความเด็กและทีมที่ไม่พร้อมเนี่ยเลยให้โอกาสเขาได้ลองผิดลองถูกเขาเลยยิงแบบยิงแบบลูกที่ไม่ควรยิงเยอะมากสถิติก็ไม่ดีทุกอย่างทางด้านสถิติเนี่ยมันไม่ดีเอาเสียเลยเพราะเขาได้ลองผิดลองถูกค่อนข้างจะเยอะในปีแรกพอโค้ชจากไปเนี่ยกลายเป็นโค้ชอิมเม udoka เข้ามา ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนแปลง ฤดูกาลนี้มีการเติมเฟร็ดแวนวีทเติมดีรอนบุ๊กอัลพาเลนเซนกุลเติบโตขึ้น มันจะเห็นได้ว่า Rockets เนี่ยไม่ใช่ทีมเดิม ไม่ใช่ทีมที่ Jalen Green จะได้ลองผิดลองถูก ถ้าคุณทำผิดสักครั้งสองครั้ง คุณก็เชิญนั่งที่ข้างเก้าอี้ เกมมันเปลี่ยน โอกาสมันเปลี่ยน และก็ สื่อวงในได้บอกว่า Jalen Green เนี่ยเขารู้บทบาทที่เปลี่ยนไป เขาต้องเติบโตขึ้น แต่มันเป็นความยากลำบากของผู้เล่นหน้าใหม่ใน NBA ซึ่งถ้าคุณไปดูจริงๆเนี่ย Jalen Green จะเข้าตำแหน่งถูกมาโดยตลอด เพียงแต่ว่าประสิทธิภาพในการจบสกอร์ยังไม่ดีเท่าที่ควร ส่วนการเล่นเกมรับ เขาคือบ่อน้ำมันของฝั่งตรงข้าม ถ้าทีมไหนทำการบ้านมาเจอ Rockets เขาจะเจาะที่ Jalen Green เป็นอย่างแรก ซึ่งกรีนเนี่ยก็ได้พัฒนาเกมรับมากขึ้น เขามีการดูเทปกับทีมงาน ดูเทปกับสตาฟโค้ชและก็เมื่อเพื่อนร่วมทีมรอบข้าง เฟร็ดแวนวีทดีลอนบุ๊กเป็นผู้เล่นที่ป้องกันได้ดี เขาก็ไม่อยากจะเป็นจุดอ่อนในเกมรับ เขาก็อยากยกระดับเกมรับของตัวเอง ให้เทียบเคียงเพื่อนร่วมทีม พัฒนาเกมรับขึ้นเพื่อไม่ให้เป็นบ่อน้ำมัน หลังๆจะเห็นได้ว่าเขาเล่นเกมรับได้ดีมากขึ้น ยิ่งการเล่นเกมรับกับ pick and roll เขาเสียแต้มน้อยกว่าคารูโซ เด็กคนนี้ค่อยๆพัฒนาเกมรับมากขึ้น และก็นอกจากเกมรับที่ดีขึ้น เกมรุกก็โหดเช่นกัน เขามี ยี่สิบแปดจุดสาม คะแนนโดยเฉลี่ย ห้าจุดเจ็ด rebound สามจุดสาม แอสซิสต์ใน สิบสอง เกมล่าสุด มาตรฐานการเล่นเกมรุกดีขึ้น การยิง สาม แต้มไว้วางใจได้มากขึ้น Jalen Green โค้ชอิเม่ได้ udoka ได้บอกว่านี่คือเด็กที่มีแวว แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยกำลังพัฒนาอย่างต่อเนื่อง อยากให้จับตามองในอนาคต เด็กคนนี้ยังเติบโตไปได้อีก อีกหนึ่งจุดนะครับ ย้อนมาดูที่ภาพทีมหน่อย เขาบอกว่า Rockets เนี่ย ถ้าก่อนออลสตาร์เนี่ย ไม่มีใครเชื่อว่าเขาจะกลับมาลุ้นพื้นที่ Play In Play Off พวกเขาเนี่ยเป็นทีมที่ทรงสวย แต่เล่นกันได้ไม่ดีนัก มันเละเทะเหลวเป๋วเลยก็ว่าได้ จุดเปลี่ยนเนี่ยมันอยู่ที่โค้ชอิเม udoka เขาบอกว่าตอนเบรกออลสตาร์เนี่ย Rockets ไม่ได้เบรกตาม เขาสั่งให้ลูกทีมเนี่ยฝึกซ้อมการยิง เพิ่มการยิง เพิ่มความเร็วของเกม เพิ่มการป้องกันที่ดุดันมากขึ้น เขาบอกว่าช่วงออลสตาร์เนี่ย Rockets ปิดแคมป์ทำงานกันอย่างหนัก ซึ่งผลเนี่ยมันออกในเดือนมีนาคม พวกเขาเป็นทีมที่ยิงดีขึ้น สาม คะแนนทั้งทีมยิงอยู่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ยืนอยู่ในอันดับที่ ห้า และก็เกมรุกกลับมาเป็นทีม top สิบ ได้ ยืนอยู่ในอันดับที่ สิบ รวมถึงเรตติ้งการเล่นต่างๆเนี่ยมันดีขึ้น จังหวะของเกมดีขึ้น การป้องกันดีขึ้น ต้องบอกว่า Rockets เนี่ยไม่ได้โชคดีแค่กรีนดีขึ้น แต่มันเป็นเรื่ององค์รวมของทีมที่โค้ชอิเม udoka เขาสั่งให้ทีมทำงานร่วมกัน การเสียอัลเพเรนเซนกุลได้เปลี่ยนเอาเอเมนทอมสันลงมาเล่น เอเมนทอมสันเป็น rookie หน้าใหม่ ที่สื่อบอกว่าพอเล่นไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย เด็กคนนี้ไม่เหมือนผู้เล่นหน้าใหม่เลย เขาสามารถเล่นเป็น forward ได้ เล่นเป็นเซนเตอร์จำเป็นได้ เขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ป้องกันได้ดีมาก ทดแทนตัวประกบได้ดี การเล่นเกมรับของเด็กคนนี้เข้ามาเติมเต็ม กลายเป็นเราได้เห็น Rockets ในเวอร์ชั่น small ball ซึ่งเอเมนทอมสันเนี่ยช่วงที่เป็นตัวจริง เขามีผลงานอยู่ที่ สิบสี่จุดสี่ คะแนนโดยเฉลี่ย สิบจุดห้า rebound สามจุดสาม assist ต้องบอกว่าทิศทางการเล่น small ball ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ จะเห็นได้ว่าทีมพวกเขาเนี่ยมันจับพลัดจับผลูมาปังพร้อมกัน Jalengreen ก็ดี สิ่งที่โค้ชอิเม udoka วางแผนมันผลิดอกออกผล และก็การตัดสินใจใช้เอเมนทอมสันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง จากนี้ไปเนี่ยทั้งสองทีมเนี่ยเหลือโปรแกรมประมาณ สิบสอง นัด เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Rockets ที่ร้อนแรงจะไปถึง play-in หรือไม่ แล้ว Golden State Warriors ทีมที่โคตรเก๋าจะเอาตัวรอดได้หรือไม่ หรือจะเป็นแบบนักวิจารณ์บอกว่าพวกเขาจะปล่อยจอยในฤดูกาลนี้ คุณคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มาทีนะครับสำหรับวันนี้สมควรแก่เวลา ชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe บอกต่อให้ทีนะจ๊ะ